สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันยันกดเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์น้ำตาท่วมจอกันที่พิษณุโลกค่ะนำทีมโดยแม่นกน้อยที่พยายามเหลือเกินที่จะประสานกกอกแต่ยิ่งประสานเท่าไหร่กกอกยิ่งลุกเป็นไฟเพราะปากแม่นกน้อยเองนี่แหละค่ะ
ปรึกษาท่านผู้ใหญ่นิ่มผู้ใหญ่นิ่มทราบโดยตลอดว่าโทรมาท่านผู้ใหญ่นิ่ม เราจะอัญเชิญหลวงพ่อพุทธชินราชไปกกอกสิ่งหนึ่งที่ต้องการจะทำเราจะทอดผ้าป่าสายบุญพิษณุโลก ห้าหมื่นบาทให้กับน้องชมพู่ผู้ใหญ่นิ่มทราบเรื่องดี แม่ออฟทราบเรื่องดี ห้าหมื่นบาทโดย ลุงพลจะเป็นคนถือกองกฐินห้าหมื่นบาทแล้วแม่น้องชมพู่ จะเป็นผู้อัญเชิญหลวงพ่อพุทธชินราชไปที่วัดกกอกพร้อมลุงพล เพื่อไปเป็นที่สักการะถวายอุทิศบุญกุศลให้กับน้องชมพู่เรื่องนี้ผู้ใหญ่นิ่มทราบดีแล้วก็ถามผู้ใหญ่นิ่มว่าผู้ใหญ่เราต้องจ่ายค่าอาหารเท่าไหร่วันที่สายบุญพิษณุโลกจะนำรถทัวร์ไปกันแล้วก็รถตู้หลายคัน ผู้ใหญ่นิ่มบอกว่าไม่ต้องหรอกป้าน้อยเพราะว่าที่นี่เขาจะมีโรงทานมีอาหารไว้เลี้ยงต้อนรับ เราปรึกษากันเป็นที่เรียบร้อยว่าห้าหมื่นบาทนะคะทอดกฐินให้น้องชมพู่แล้วก็หลวงพ่อพุทธชินราชอุทิศบุญถวายเป็นพุทธบูชาให้กับน้องชมพู่ตั้งไว้ณวัดกกอกเราก็เลยอัญเชิญไปตั้งไว้ที่ลานองค์ปู่เพื่อหลังจากองค์ปู่สร้างเสร็จก็จะทำพิธีเบิกเนตรนะคะโดยท่านเจ้าคณะอำเภอมาทำพิธีบวงสรวงนะคะองค์พ่อปู่ปาริจิตแล้วก็มาทำพิธีเบิกเนตรองค์หลวงพ่อพุทธชินราชแล้วก็จะได้เคลื่อนขบวนแห่ไปที่วัดกกอกแต่ว่าเรายังไม่ได้ทันทำการใดมันก็มีเหตุจำเป็นอย่างหนึ่งที่เราทราบกันอยู่ก็เลยต้องชะลอไว้ที่นั่นนะคะแล้วเรายังจำได้ว่าในวันที่อัญเชิญหลวงพ่อพุทธชินราชไปเราทำป้ายยาวสี่เมตร เพราะว่าเราให้ไปถึงที่นั่นในวันที่สามสิบธันวาคมเพื่อจะเป็นการ ฉลองปีใหม่แล้วก็สร้างความร่มเย็นให้กับพี่น้องบ้านกกอกดิฉันเขียนข้อความไปนะคะใน
ค่ะฉันเห็นตั้งแต่เมื่อวานที่เขาไปสนุกสนานงานวัดงานอะไรกันเห็นอาการแม่นกน้อยแล้วก็ดูมีอาการคือเห่อชื่อเสียงพอสมควรเหมือนกันก็คือ คือเห่อไอ้พวยข้างไข่ข้างแคมไอ้พวยขนาดหนักเป็นคนดังคือจะทำอะไรดูเหมือนจะต้องให้ ไปยุ่งกับดราม่าไปยุ่งกับอะไรที่มันดังๆแล้วก็อ้างฝันค่ะ ฝันโดยที่ไม่เคยรู้อะไรมาก่อนเลยอุ้ยทำไมฝันถึงดงหลวง คุณแม่นกน้อยจับไมค์ในวันนี้เป็นวันที่เขาถวายกฐินกันเนี่ยนะคะ จับไมค์แล้วก็เล่าเรื่องสามปีก่อนเกี่ยวกับเรื่องพุทธชินราชซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวหาเหวอะไรเลยกับงานกฐินครั้งนี้นะคะแต่ก็ยังไม่วายโหนน้องชมพู่คนพวกนี้ โหนแสงหิวแสงหาแสงจากความตายของน้องชมพู่กันทุกคน เพราะว่าแม่นกน้อยมาพูดเรื่องอะไรมาพูดว่าจริงๆตอนนั้นที่มอบพระพุทธชินราชไปแล้วกลายเป็นคดีอะไรใหญ่โตกลายเป็นเรื่องเป็นราวเพราะเพราะความที่อยากโหนแสงไอ้พวย อยากได้ชื่อว่าเป็นคนประสานรอยร้าวในกกอกไม่ได้คิดเลยว่าฝั่งหนึ่งลูกเขาตายอีกฝั่งหนึ่งถูกสงสัยตำรวจกำลังตามตะครุบตัวอยู่แม่นกน้อยมาคิดแทนเขาทั้งหมดฉันจะทำบุญให้ลูกเธอนะเธอจะต้องมาอย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหมคะเขาวางแผนและเขาก็พูดอยู่ตลอดเวลาว่า เออแม่ออฟกับผู้ใหญ่นิ่มรู้หมด เฮ้ย ไอ้ผู้ใหญ่นิ่มกับนางแม่ออฟเนี่ยมันจะไปตัดสินใจแทนแม่น้องได้หรือว่าจะต้องให้เขามาคุณคิดอะไรทุกอย่างแทนเขาหมดถามแม่น้องบ้างหรือยังว่าอยากจะไปเดินไปถวายไอ้พระพุทธชินราชที่คุณเอามาให้ตั้งบ้านไอ้พวยเนี่ย คุณต้องการสร้างภาพให้ไอ้พวย แม่นกน้อย ดิฉันว่า หยุดทำตัวเป็นนักบุญแล้วจริงๆแล้วไอ้ที่ซ่อนอยู่ก็คือว่าต้องการจะ ฟอกขาวให้พวยให้พวยมีบารมีต้องการสร้างบารมีให้พวย ต้องการสร้างให้เห็นว่าฉันนี่แหละ เป็นคนที่ประสานให้ไอ้พวยคนหนึ่งเตรียมตัวเป็นจำเลยอีกคนหนึ่งลูกเขาตายเป็นโจทก์ สองคนนี้มาประสานกันได้เพราะฉัน ฉันดับไฟกกอกแม่นกน้อยต้องการชื่อเสียงแค่นี้เองค่ะ เป็นไปได้ไหมคะไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนบังเอิญบังเอิญนอนฝันอยู่นั่นแหละอุ้ยภูหลวงภูหลวงวัดภูหลวงอย่างนู้นอย่างนี้เป็นไปได้ไหมคะทำไมคนที่อยู่ข้างไข่ข้างแคมไอ้พวยแม่งลูกช่างฝันพวกมึงแดกอะไรกันคะถามหน่อย ดิฉันสงสัยค่ะพูดตรงๆ อันนี้พูดตรงๆดิฉันไม่เห็นเลยว่าการไปทอดกฐินครั้งนี้แม่นกน้อยมีความจำเป็นอะไรจะต้องไปโหนน้องชมพู่เอามานั่งเล่าเรื่องเก่าที่มันจบไปนานแล้ว เรื่องมันจบไปแล้วนะคะ ถ้าคุณต้องการจะทำบุญให้น้องชมพู่จริงๆทำไมไม่ไปติดต่อ ที่แม่น้องชมพู่ให้เขาเป็นคนนำพระอันเนี้ย ไปไว้ที่วัด แต่จะมาบีบบังคับเขาว่าเดี๋ยวฉันจะจัดการฉันจัดซีนให้นะ เธอกับชัยพลเธอจะต้องไปด้วยกันนะต้องไปทำบุญด้วยกันฉันจะทำบุญให้ลูกเธอนะเนี่ยห้าหมื่นฉันให้ คุณเอาสิทธิ์อะไรไปบงการไปวางแผนแทนเขาถามหน่อย สิ่งที่คุณวางแผนทั้งหมดเนี่ย แล้ววันนี้เอาออกมาพูดว่าจริงๆเนี่ยฉันต้องการจะทำบุญให้น้องชมพู่นะคุณก็คือคุณจะเอาหน้าอีกครั้งหนึ่ง ถามเขาหรือยังเขาอยากได้บุญจากคุณไหม คนที่เป็นข้างไข่ข้างแคมเชียร์จำเลยสองผัวเมียขนาดนี้พยายามจะฟอกขาวให้มีบารมีขนาดนี้ ถึงขั้นเอาพระพุทธชินราชไปตั้งให้ในที่ของไอ้พวย คุณเป็น เอฟ ซี ข้างไข่ข้างแคมของเหน่งกับเมเดย์ด้วย สองคนนั้นนั่งอยู่ฝั่งตรงกันข้าม เหน่งทำตัวเป็นเสมียนทนายจำเลยนั่งอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับพ่อแม่น้อง วันนี้คุณไปทอดกฐินทำบุญกันคุณมาเอ่ยถึงลูกเขาที่ตายไปแล้วทำไม เขาอยากได้บุญจากพวกคุณไหมแม่เขาจะทำกองบุญให้ลูกเขา ฝั่งนี้ฝั่งไอ้พวยเนี่ยถล่มเขาขนาดไหน ด่าทอเขาสารพัดมีสิทธิ์อะไรไปตั้งที่โรงเรียนเดี๋ยวพวกมึงจะโดนเดี๋ยวพวกมึงจะงี้เงินมึงไปทำที่ที่สาธารณะเป็นที่ของโรงเรียนเป็นที่ของรัฐของหลวงแต่เงินเก็บซองมึงจะได้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นไอ้แดงอีขาเบียดไอ้อีพอลลี่ ไอ้ชาติชั่วช่างตั้ม สารพัดสารเพอีย่าอาชิ ยังมีไอ้ขาหมูยังมีคนในนาที่พากันกระเบียดกระเสียนมาพูดกันเรื่องนี้ แล้ววันนี้มาอวดมา พูดถึงเขาอู้ล่ำให้กันทั้งวัด พ้องพวกมึงตายกันหรือไงไปทอดกฐินล่ำให้กันทั้งวัดพูดขึ้นมาทำไมคุณแม่นกน้อยคุณแม่พูดขึ้นมาทำไมคะเอาดีเข้าตัวเอาชั่วใส่คนอื่นเหรอ หรือยังไง นี่เหรอคะคนใจบุญสุนทาน คุณใจบุญคุณพยายามจะสร้างบุญให้กับคนที่คุณเชียร์คนที่คุณอยู่ข้างไข่ข้างแคมเขาเท่านั้นแหละ คุณไม่ละอายปากบ้างเลยเหรอคะ มานั่งพูดเหมือนตัวเองเป็นเจ้าชีวิตเขาฉันตั้งใจจะทำบุญให้ลูกเธอนะอย่างนี้ฉันจะจัดซีนให้เธอกับชัยพลเนี่ยไปส่งพระด้วยกันเขาจำเป็นต้องฟังคุณด้วยเหรอ คุณเป็นใคร เห็นความเห็นแก่ตัวของคนพวกนี้ชัดเจนแล้วก็โหนน้องชมพู่อยากมีแสงอยากได้แสงอยากดังอยากมีชื่อว่าฉันคือแม่นกน้อยผู้ใจบุญ ฉันมอบพระพุทธชินราชให้ฉันดับไฟกกอกฉันสามารถเอาสาวิตรีกับเอาชัยพลมาเดินร่วมกันได้คุณคิดว่าเขาจะยอมมาเดินกับคนที่เขาสงสัยว่าฆ่าลูกเขาเหรอคะ มีหัวคิดกันหรือเปล่าสิ้นคิดจริงๆและยังออกมาเล่าอีกนะว่าตัวเองเป็นจอมบงการ ผู้ใหญ่นิ่มรู้แม่ออฟรู้ แล้วสาวิตรีเขารู้ไหมคะ สาวิตรีเขารู้หรือเปล่าว่าคุณไปบงการชีวิตเขาจะให้เขามาทำนู่นทำนี่สาวิตรีเขารู้ไหม ดิฉันว่าคุณเป็นแม่พระใจบุญอยู่ฉากหลังดีๆมันก็สวยอยู่แล้วไม่น่าจะจับไมค์แล้วออกมาให้ดิฉัน ถกหนังหัวได้ขนาดนี้เลย